ครับ สวัสดีครับผม พบเจอกับช่างนุ Channel นะครับ เช่นเคยครับ วันนี้ผมก็อยู่กับทีมงานสายพันมอเตอร์นะครับผม ก็สายซ่อมบำรุงนะครับ เกี่ยวกับมอเตอร์ รับ ซ่อมนะครับผม ทุกรูปแบบนะครับ ตั้งแต่หนึ่งแรงถึง สามพัน เค นะครับผม ถ้าสาย ที่เขาเป็นอยู่แล้วนะครับ เขาจะรู้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับว่า ลักษณะไหนนะครับผม ติดตามรับชมครับ ครับนี่นะครับผมก็อ่านี้ก็เป็นมอเตอร์นะครับหนึ่งแรงหรือเอ่อหนึ่งจุดห้าแรงนะครับผมอันนี้ก็เป็นเอ่อรอกไฟฟ้านะครับหนึ่งแรงสองแรงนะครับ หรือสามแรงห้าแรงนะครับ ก็คือสามารถเอ่อซ่อมบำรุงหรือ เอ่อพันใหม่ได้หมดเลยนะครับ ขอให้มี งานนะครับ ที่เสียหรือต้องการซ่อมบำรุงนะครับ สามารถติดต่อนะครับ ช่องช่างนุ Channel ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำในมุมหนึ่งนะครับ ที่ว่า ขั้นตอนการทำนั้นคือยังไงนะครับผม ติดต่อรับชมครับ อันนี้ก็คือตอนนี้ก็ผมกำลังทำอยู่เลยนะครับ ผมอันนี้คือเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ เกี่ยวกับความเย็นนะครับ ก็อันนี้ก็คือขนาดยี่สิบห้าแรงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ ทีมช่างนะครับ อธิบายว่าเขามีความสามารถอะไรยังไงนะครับ ก็ ติดตามรับฟังได้เลยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมทีมงานช่างนุ Channel ครับ มาพบเจอกับ ทีมงานที่ว่ามีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี โดยมอเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า แรง เป็น สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ทำเกี่ยวกับความเย็นครับ พวก chiller มีบริการรับถอดติดตั้ง service ตั้ง alignment เลเซอร์ ทุกอย่างครบวงจรครับ ติดขัดปัญหาอะไรปรึกษาได้ครับ ติดต่อช่างนุ Channel ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ โดยที่ลูกค้าต้องการด่วน เราก็จัดให้ครับ ไม่ให้เสียชื่อของช่างนุ Channel งานนี้งานด่วน ดึกแค่ไหนเราก็ทำครับ มีบริการรับส่งถอดติดตั้ง พร้อมให้คำปรึกษาในทุกๆด้าน ทั้งงาน machine งานกลึง งานซ่อมมอเตอร์ไฟฟ้า มีโดยทีมช่างมีบริการมีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีครับ มีปัญหาอะไรโทรปรึกษาช่างนุ Channel ได้ในช่องทางนี้ครับ ดูคลิปนี้เสร็จอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุ Channel ด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ